สวัสดีครับทุกคน วันนี้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ ได้พัสดุมาหนึ่งกล่องนะครับ เป็นพัสดุที่รอมาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ตื่นเต้นมากเลยได้แล้วนะครับ จาก Shopee นะครับ แต่จะเป็นอะไรเดี๋ยวมา unbox ไปด้วยกันเลยนะครับ ตื่นเต้นนะ เป็นของที่อยากได้มากเลย มาลุ้นกันว่าครูเจ๊อยากได้อะไร เนาะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย ค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก กดดูทุกวันเลยว่าเมื่อไหร่จะมาสักที เมื่อไหร่จะมาสักที วันนี้เดินทางมาถึงแล้วทุกคน นี่ อะไรเอ่ย วิ นี่ แบรนด์ Befreek อะไรเอ่ย นี่ แบรนด์ Befreek ถ้าใครเป็นด้อมพี่จองคัลแลนนะ ก็จะรู้ว่าแบรนด์ Befreek อ่ะ เป็นแบรนด์ของพี่จองนะครับ พี่จองคัลแลนก็เป็น YouTube ชื่อดังที่ครูแจ็คอ่ะชอบมากนะครับ เพราะว่าเขาน่ารักมากนะครับ ในเมื่อเราเป็นด้อมเขาอ่ะ เป็นด้อมใจฟูอ่ะ เราก็ต้องอุดหนุนสินค้าเขาเนาะ มาดูกันว่าแบรนด์ Befreek ที่ครูแจ็คสั่งมาข้างในเป็นอะไรนะครับ ตื่นเต้นน่ะ เปิดตรงไหนไง ตรงไหนไง เอ้า นี่ โอ้ ข้างในนะ มีกันกระแทกมาอีกอันหนึ่งด้วย นี่นะครับ มีกันกระแทกเนี่ยมีบับเบิ้ลมาด้วย ค่อยๆกรีด ตื่นเต้นจังเลย อยากได้มาก นะครับ จริงๆอ่ะ แบรนด์เขามีหลายอย่างเลยนะ ใครสนใจนะ ลองไปดูใน IG นะครับ ใน IG Befreek อะนะครับ แต่เนี้ยครูแจ๊สสั่งมาใน Shopee เพราะว่า Befreek เขาก็ลง Shopee เหมือนกัน นี่ อันแน่นั่นแน่ มีกล่องข้างนอกอีกอันนึงนะ บางคนอาจจะเดาออกแล้วว่าคืออะไรนะครับ นี่เปิดออกมา นั่นแน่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  กล่องสวยมาก แค่กล่องนะ เขาตั้งใจทำมากเลยอ่ะ เปิดมาอีก นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่ นี่ แว่นตา แว่นกันแดดนั่นเองนะครับ เป็นกล่องหนังอย่างดีเลยทุกคน นี่ เห็นไหม กล่องเขามาอย่างเลิศหรูเลิศอลังการเลย ไม่รู้กี่ชั้นกี่ชั้นเลยทุกคน นี่ อ่ะ มาดูนะว่า สวยขนาดไหน เปิดออกมา นี่ทุกคน มีตัวแว่นเขาก็ใส่ฟอยล์มาอย่างดี มีใบเซอร์นะ แล้วก็มีผ้าเช็ดแว่นมาด้วยนะ ผ้าเช็ดแว่นเขาก็ตี ยี่ห้อ Befreek มาเหมือนกัน นี่นะครับ อ่ะ มา หุยสวยมากเลยอ่ะ ดูดิทุกคน ดูขาแว่นดิ เห็นไหมขาแว่นน่ะ นี่ นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะใส่ให้ดูด้วยนะ นี่ สวยไหมทุกคนสวยมากเลยอ่ะตื่นเต้นมากนี่สวยมาก เอ๊ะเป็นแว่นกันแดดเป็น เขาบอกเป็น blue box ด้วยนะเพราะมาออกแสงมันก็จะตัดแสงได้ด้วยแล้วก็กันแสง UV ได้ด้วยแล้วก็เวลาเราทำคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยมันก็จะช่วยกรองแสงได้ด้วยมาลองใส่กันเลยทุกคนสวยมาก นี่สวยไหมทุกคนหล่อไหมไม่ใช่สวยสิใส่แล้วหล่อไหมนี่